เหตุผลที่ทำไมต้องมี dyno เพียวๆก็ดูดิ ปิดกล่อง สองร้อยสี่สิบเก้า สองร้อยห้าสิบสี่ แต่เปิดกล่อง สามร้อย กว่า แต่กราฟมึงแย่ตั้งแต่ต้นเลย ไอ้เหี้ยกราฟด้อยกว่าหมดเลย แล้วมาแรงกว่าช่วงเนี้ย มึงจะใส่กล่องเพื่อ นึกออกไหม มึงควรจะดีกว่าทั้งหมดดิวะ หรือไม่ก็เท่ากัน เอานี่มึงดูเอา นี่กูยังไม่ได้จูนส้นตีนเลยนะ นี่ map เพียวๆปิดกล่องนะ เห็นไหมกราฟกูสูงกว่าทั้งหมด สูงกว่าทั้งหมดเลย มีแค่ช่วงเนี้ยที่ม้าแม่งเยอะ แต่กูยังไม่ได้จูนเนี่ย แต่กูมาอย่างนี้เลย ดูดิ ไหนวะนี่แรงดันกูอยู่นี่ร้อยแปดสิบแล้วก็ลดลงมา ไม่ไม่ได้จูนอะไรเลย เนี่ย ถ้าความสมบูรณ์มันมาถึงรถมึงแรงได้โดยที่ไม่ต้องจูนส้นตีนอะไรเลย อ่ะ ลองดูดิ แบบกูไม่จูนเนี่ยสองร้อยแปดสิบกับที่มึงจูนเนี่ย remap ปลดมาแล้วสองร้อยห้าสิบเพื่ออะไร เนี่ยมึงจูนสามร้อยยี่สิบสองมา มึงแรงแค่ตรงนี้กว่ากูเนี่ย ตรงนี้มึงแย่กว่ากูหมดเนี่ยเพื่ออะไร เออ คิดเอา อ่ะ เดี๋ยวไปจูนเลย ตัวเลขเยอะสุดคือลบยี่สิบ เดี๋ยวกูจะจูนน้อยๆดูนะ อ่าเนี่ย กูจูนเหลือแค่ลบสิบห้าเยอะสุด เดี๋ยวมึงดูแรงม้าแบบเรียวๆพร้อมกูเลย มึงเห็นไหม สามร้อยสิบสาม แต่มึงดู กูยังไม่ได้จูนกล่องใหญ่เลยมึงดู เดี๋ยวมึงรอดูตอนกูจูนเสร็จทีเดียวเลย กูจะได้เก็บรายละเอียดให้เขาได้ดีๆ นี่คือแบบจูนหยาบๆนะ เดี๋ยวกูจะไปเก็บรายละเอียดแล้ว